สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสุขสาธารณะนะคะ ซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ พบกันทุกวันจันทร์นะคะ เวลาโดยประมาณก็คือ 11 นาฬิกานะคะ องค์การอนามัยโลกเผยคนสูบบุหรี่เสี่ยงติดโควิด รุนแรงและเสียชีวิตมากขึ้นนะคะ ปอดไม่ดีเป็นทุนเดิมเรามาชวนคนไทยเลิกสูบบุหรี่นะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคโควิดกันนะคะ สูบบุหรี่เสี่ยงโควิด19 บุหรี่ทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายปอดอ่อนแอกว่าปกติ ผู้ป่วยโควิด-19 ที่สูบบุหรี่มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับผู้ไม่สูบบุหรี่ ผู้ที่ติดโควิด-19 จะเพิ่มความเสี่ยงแพร่เชื้อให้กับคนอื่น หากเกิดการไอจามเวลาสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ การได้รับควันบุหรี่มือสองเรื้อรังเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้ติดโควิด-19 ง่ายขึ้น เลิกสูบคุณทำได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกคนสามารถป้องกันหรือลดความเสี่ยงของตนเองได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เลิกสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจังค่ะ ก็จะลดอัตราเสี่ยงของการติดโควิดลงได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ